ทำนายดวงชาวราศีกุม กับชาวลัคนากุมประจำเดือน กันยายน 2567 คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 15 มีนาคมของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่ 16 กุมภาถึง 15 มีนา ท่านใดที่ต้องการอยากจะดูดวง 12 ราศีประจำเดือน สิงหาคม 2567 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่ตั้งครรภ์อยู่ มีสิทธิ์แท้งลูก คนที่ตั้งครรภ์อยู่มีสิทธิ์แท้งลูก หรือไม่ก็ไปทำแท้งซะเอง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคนที่คุณทะเลาะเลิกลาไปเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาใหม่ในชีวิตของคุณ แฟนเก่าเนี่ยจะกลับเข้ามา คุณมีเกณฑ์ได้รางวัล มีเกณฑ์ได้ถ้วยรางวัล ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทาง จะมีการเดินทางไกล มีการนั่งเรือ มีการล่องเรือ คนที่เป็นศัตรูคู่อาฆาต คู่แค้น คู่กัด ในเดือนกันยาเนี่ย เขาก็แผงฤทธิ์เต็มที่เลย คุณจะโดนกลั่นแกล้งจะถูกศัตรูเก่าตามเล่นงาน แต่ความรักของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ มีเกณฑ์จะได้คืนดีกับแฟนเก่า มีเกณฑ์จะได้คืนดีกับแฟนเก่าคนรักเก่า ความรักของคุณจะสมหวัง คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากต่างประเทศมีเกณฑ์จะได้เงินจากคนต่างประเทศ อาจจะได้เงินจากคนไทยในต่างแดน มีคน อิจฉาคุณนะเป็นเพื่อนในสายงาน คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับมรดก เงินก้อนโต หากคุณแต่งงานแล้วเนี่ยให้ระวังการ แท้งลูก จะมีข่าวจากทางไกลอ่ะจะมีข่าวดี จากทางไกล แนวโน้มอ่ะช่วงเดือนกันยาคุณก็มีดวงอาจจะได้ ไปเที่ยวต่างประเทศหรือ ไปเที่ยวภูเขา มีดวงได้ไปเที่ยวภูเขาน้ำตก ทุ่งดอกไม้ มีคนตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณน่ะ มีคนอิจฉามีคนตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณ แต่บอกได้เลยว่าเดือนนี้คุณหนักหน่อยเพราะว่า คนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูคู่แค้นกับคุณเนี่ยเขามีความอิจฉาริษยามาก ในเดือนกันยาเนี่ยมันมีคนที่ อิจฉาคุณมาก อิจฉามาก อิจฉาแบบทุรนทุรายมีคนอิจฉาคุณ ในวงงานที่คุณทำอ่ะมีคนอิจฉาคุณเยอะ คุณมีศัตรูในสายงานมีคนในวงงานอิจฉามีคนอยากจะเลียนแบบผลงานของคุณ คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ ดูแล้วเรื่องการเงินไม่ใช่ปัญหานะมีเกณฑ์จะได้เงินง่ายๆได้เงินแบบฟุกๆ ให้ระวังปัญหาทางด้าน สุขภาพ ควรลดน้ำหนัก คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วนน่ะ เบาหวาน โรคอ้วน จะมีกระเทยมาจีบ จะมีทอมมาจีบ จะมีคนมาจีบคุณน่ะแต่คุณไม่เล่นด้วย มีเกณฑ์เนี่ยได้เงินน่ะเงินน่ะมาเลยเนี่ยลอยมาเลย ให้ระวังนะ ถูกผีเด็กทำแท้งหลอก เนี่ยจะถูกผีเด็กทำแท้งหลอก มีเรื่องให้เสียใจ มีความอดทน มีเรื่องให้ทุกข์ แต่ก็อดทน คุณจะทะเลาะกับแม่ผัวนะ คุณมีดวงจะทะเลาะกับแม่ผัว มีดวงจะทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะรักสามเศร้าก็ได้ ผู้ชายทะเลาะกับคุณ เนี่ยทะเลาะกัน ผู้ชายนอกใจ ทะเลาะกัน พอทะเลาะกันหนักๆเข้าผู้ชายวิ่งไปหลบหลังแม่ คุณอาจจะจับได้ว่าแฟนคุณน่ะนอกใจ ทีเนี้ยพอทะเลาะกันหนักๆเข้าเนี่ย ผู้ชายก็วิ่งไปหลบหลังแม่ คุณก็เหมือนแบบ หัวใจโดนตี แต่ยังดีที่ว่า ได้ตังค์ มีดวงที่จะได้เงินก้อน คุณเป็นคนรักใครรักจริงนะ คุณเป็นคนที่จริงจังเรื่องความรักมากไป ถ้าดูจากไพ่นั่นก็คือ คุณจริงจังกับความรักมาก แล้วมันก็ทำร้ายคุณด้วย นี่คุณจริงจังกับความรักมากเท่าไหร่อ่ะ คุณยิ่งโดนทำร้าย เพราะคุณจริงจังอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณอ่ะเจ็บ ถ้าคุณไม่จริงจัง คุณก็ไม่เจ็บ คุณต้องระวังให้ดีนะ ช่วงเดือน กันยายนเนี่ย มีคนหลายคนเลยจะเล่นงานคุณประมาณ 5-6 คนน่ะ เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วอาจจะติดต่อมานะ ถ้าคุณยังโสดเนี่ย มีคน แอบรักคุณ ถ้าคุณเป็นโสด มีคนแอบรักคุณ คุณจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าตกงานอยู่เนี่ยจะได้งานทำ ในบางท่านมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ย้ายงาน ถ้าตกงานอยู่เนี่ยจะได้งานดีๆทำ ถ้าคุณกำลังตกงานอยู่เดือนกันยาเนี่ยจะได้งานทำแน่นอนและเป็นงานที่ดีด้วย คุณมีภาระรับผิดชอบเยอะ มีคนอยากเอาชนะคุณ คุณต้องระมัดระวังอ่ะ โดน สอบตกอกหัก โดนไล่ออกถูกกลั่นแกล้ง มีเกณฑ์ย้ายงาน มีเกณฑ์ได้งานใหม่ เนี่ย มีศัตรูมาก ถูกกลั่นแกล้ง มีคนตั้งตัวแบบว่าเป็นศัตรูกับคุณอ่ะ แล้วเขาก็ ไม่มีเหตุผลน่ะ เขาไม่ชอบคุณเขาก็เลยแกล้งคุณก็เท่านั้นเอง เนี่ยจะมีคนส่งข่าวมาหานะ อาจจะมีคนโทรมาหามีคนไลน์มาหา คุณชอบเล่นไพ่หรือเปล่า อาจจะมีคนชวนคุณไปเล่นไพ่ มีคนชวนคุณเล่นพนัน หรือไม่คุณก็ชอบแทงหวยชอบปั่นสล็อตชอบแทงหวย ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทาง ท่องเที่ยวจะได้ travel จะได้เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัด คุณต้องระมัดระวังปัญหาทางด้านการเงิน เนี่ยมีศัตรู enemy เนี่ยมีศัตรู มีคน เอาเป็นว่าคุณน่ะมีคนจ้องเล่นงาน จะมีปัญหาเข้ามา เนี่ยทำเพชรหายทำแหวนเพชรหล่นหายมีคนกลั่นแกล้ง บางครั้งคุณก็รู้สึกเบื่อ คุณมีดวงจะได้ไปเที่ยวทะเลนะ ในเดือนกันยายนเนี่ยคุณจะสวยขึ้น คุณจะหล่อขึ้น มีเสน่ห์ เสน่ห์แรงเกินห้ามใจมีเพศตรงข้ามมา รัก คุณจะได้รับจดหมายรักจะมีคนมาสารภาพรักคุณจะสวยขึ้น จะมีคนมาสารภาพรัก ให้ระวังมีปัญหากับผู้หญิงแก่ ให้ระวังมีปัญหากับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า ให้ระวังแมวหาย แมวหายแมวหนีออกจากบ้านอะไรแบบเนี้ย เป็นเดือนแห่งความรักนะ หากคุณยังโสดอยู่อ่ะ มันจะมีคนมา ตามตื้อ คุณจะได้ไปเที่ยวงานเทศกาล จะได้ไปเที่ยวงานเทศกาลตามต่างจังหวัดอ่ะ จะมีคนร้องเรียนคุณ มีคนเขาเรียกว่าคุณอ่ะจะได้รับบัตรสนเท่ห์ถ้าคุณเป็นหากคุณเป็นข้าราชการคุณจะถูกคน ร้องเรียนมีคนร้องเรียน มีคนแบบ มองว่าคุณเป็นคู่แข่งในสายงานแล้วเขาก็ มีคนมองว่าคุณอ่ะเป็นคู่แข่งในสายงานแล้วเขาก็หาเรื่องจับผิดคุณ จับผิดอะไรได้ก็จับจับไม่ได้ก็ไม่จับ ถ้าจับผิดได้ฟ้องได้แกล้งได้ ถ้าสามารถ กลั่นแกล้งคุณได้เขาก็จะทำ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะยอม คุณก็ มีคนอิจฉาเยอะเพราะคุณเนี่ยมีเสน่ห์มีคนมารัก มีคนมารักคุณเยอะ ก็เลยทำให้คนที่สวยสู้คุณไม่ได้อะ อิจฉา คนที่อิจฉาคุณน่ะก็คือคนที่ ไม่สวยอ่ะ คือคุณนั่นคนที่อิจฉาคุณน่ะคือคนที่ มีความสวยน้อยกว่าคุณ คุณอาจจะไม่ใช่คนสวยนะ แต่คนที่ขี้เหร่กว่าคุณน่ะมี คุณอาจจะไม่ใช่คนที่หน้าตาสวยมาก แต่คนที่ขี้เหร่กว่าคุณน่ะ เขาจ้องหาเรื่องอยู่ เนี่ยพอไพ่ใบนี้แปลว่ามีศัตรูแน่นอน มีเสน่ห์ มีคนมารัก มีศัตรู เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นดารา ถ้าคุณเป็นนักร้องเนี่ย คุณก็จะมีคนมารักมาชอบเยอะ มีแฟนคลับเยอะ เนี่ย มีคนแบบอยากจะสารภาพรักกับคุณ มีคนอยากจะได้คุณ เป็นแฟน มีคนอยากจะแต่งงานกับคุณ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ